เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองและตำรวจค่ะบุกจับขาใหญ่พาเด็กมั่วสุมเย้ยพรกฉุกเฉินตรวจพบปัสสาวะฉี่สีม่วงอีกเจ็ดรายค่ะ โดยที่บ้านเลขที่หนึ่งร้อยแปดบ้านดอนงัวตำบลดอนงัวอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามค่ะนายปรีชาพงษ์ทองมีนายอำเภอนะคะได้สั่งการให้ฝ่ายความมั่นคงอำเภอบรบือร่วมกับเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองจังหวัดมหาสารคามและเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.กัมพีลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงหลังมีพลเมืองดีแจ้งว่ามีการลักลอบมั่วสุมเสพยาบ้าที่บ้านเลขที่หนึ่งร้อยแปดบ้านดอนงัวตำบลดอนงัวโดยเจ้าหน้าที่ได้ตรวจปัสสาวะคนในบ้านสามรายพบฉี่สีม่วงสองรายเป็นผู้หญิงทั้งคู่ค่ะโดยทั้งคู่ก็รับสารภาพว่าได้เสพยาเสพติดมาจากนายเกียรติธนพัฒน์ธานีหรือเป็ดอายุสี่สิบเอ็ดปีอยู่บ้านเลขที่แปดสิบห้าบ้านดอนงัวตำบลดอนงัวอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามเจ้าหน้าที่จึงเดินทางไปบ้านหลังดังกล่าวก็พบนายเกียรติธนพัฒน์ธานีวันหรือเป็ดอายุสี่สิบเอ็ดปีผู้นำยาบ้ามาจำหน่ายให้กับกลุ่มวัยรุ่นในหมู่บ้านขณะเข้าตรวจสอบที่บ้านพักนะคะก็พบวัยรุ่นชายกำลังจะขับรถจักรยานยนต์ออกจากบ้านหลังดังกล่าวจึงได้เข้าควบคุมตัวและยังมีวัยรุ่นมารวมกลุ่มมั่วสุมที่บ้านหลังดังกล่าวห้ารายพบสามรายอายุระหว่าง สิบหกถึงสิบเก้า ปีตรวจปัสสาวะก็พบฉี่สีม่วงทั้งห้ารายนะคะโดยนายเกียรติธนพัฒน์ธานีวันซึ่งเป็นขาใหญ่ใช้บ้านเป็นที่เสพยาและที่จำหน่ายยาเสพติดยาบ้าและยาไอซ์ให้กับวัยรุ่นเมื่อเสพเสร็จก็จะออกขับรถจักรยานยนต์เสียงดังสร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับชาวบ้านผลตรวจค้นพบยาบ้าเจ็ดเม็ดยาไอซ์ห้าถุงน้ำหนักรวม สองจุดห้าสอง กรัมซ่อนในกระเป๋าสตางค์มีนายเกียรติธนพัฒน์รับเป็นเจ้าของค่ะโดยจุดที่สองเจ้าหน้าที่ได้แจ้งข้อหาเพิ่มฝ่าฝืนประกาศหัวหน้าผู้รับผิดชอบในการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินในส่วนที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงเรื่องห้ามการชุมนุมการทำกิจกรรมการมั่วสุมจึงได้ควบคุมตัวทั้งเจ็ดรายนะคะนำส่งพนักงานสอบสวนสภ.กัมพีเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ